ดูดวงชาวราศีพฤษภ งูเหาเขาไม่ยอม กาใจดำจะมาทำลูกเขา อำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวครับอีกาดำเปรียบเสมือนสิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องราวลึกลับ คนคิดร้ายคนใจดำ งูเปรียบเสมือนนะครับ เจ้าแม่เจ้าพ่อ นะครับหรือ คู่รักในอดีตชาติเพศตรงข้ามก็ได้ เขาไม่ยอม นะครับใครจะมาทำลูกเขาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชู อัศวินขี่ม้าถือดาบเขาเรียกว่าปราบให้หมดไปสิ้นอย่าไปกลัวนะครับจะกลัวไม่ได้นะพวกนี้มันใจดำ มันคิดร้ายอิจฉากลั่นแกล้ง มันควรที่จะต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามองการไกลถึงอนาคตปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน โชคชะตาซ้ายสามดาบขวาสามดาบ ครับจัดแจงทำตามแบบแผนชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตา กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น ครับสามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตา โอกาสทองเข้ามาแล้วถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับนั่งอยู่เฉยๆแสงสว่างมนจันทราก็นำพาซึ่งความประสมเร็จ ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ตกตำแหน่งความรัก The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์และดวงชะตาจะปักธงด้วย The Sun เรียกแสงสว่างบังเกิด เพราะว่าจากาใจดำมันบินหนีไปแล้ว นะครับพวกนี้มันเคเพอปีกคอยกลั่นแกล้งชาวราศีพฤษภ ทำให้ดวงชะตาของท่านรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน ท่านควรที่จะต้องเตรียมตัว นะครับต่อสู้ปะทะ และเอาชนะมัน แต่งูเห่าเขาไม่ยอมเขาปราบไปหมดไปสิ้นดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่ง พระราชาแห่งถ้วย นะครับโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งไพ่ที่ดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย จะบังเกิด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้เจอสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เห็น เจอในสิ่งที่เป็น เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชค ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งเจริญรุ่งเรือง จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงสุขสมมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี จะได้รับผลบุญตกตำแหน่งครอบครัว ครอบครัวของคุณจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเพราะว่างูเขารักครอบครัวเป็นอย่างมาก แต่บอกไว้เลยว่ารักมากก็เกลียดมากนี่คือนิสัยงูเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ดีๆนะครับ การที่ส่งมอบถ้วยทองโอกาสตกตำแหน่ง เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าครับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาตกตำแหน่งเอ็มเพส ครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ นะครับรับฟังดูดวงของชาวราศีพฤษภ กันต่อยาวๆนะครับ
ชาวราศีพฤษภมีลักษณะเด่นคือความอดทนมั่นคง และมีความเป็นนักปฏิบัติ พวกเขามักจะเป็นคนที่รักสบายชอบความหรูหรา และมีรสนิยมที่ดีในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีจะส่งผลให้ชาวพฤษภมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นกล้าแสดงออกและแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังไม่ให้ความมั่นใจนี้กลายเป็นความดื้อรั้นหรือไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีพฤษภจะทำให้ชาวพฤษภมีเสน่ห์ และความน่าดึงดูดใจมากขึ้นในเดือนนี้คุณจะรู้สึกมีพลังและมีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านศิลปะหรืองานฝีมือ พื้นดวงโดยรวมของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดี จะส่งผลให้มีโชคลาภและโอกาสดีๆเข้ามาแต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเช่นกันดาวอังคารที่โคจรผ่านราศีของคุณจะทำให้มีพลังและความกระตือรือร้นในการทำงานและการใช้ชีวิตแต่ก็อาจทำให้หงุดหงิดง่ายขึ้นด้วยควรหมั่น ฝึกสมาธิและการควบคุมอารมณ์ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการเงินการธนาคารหรือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามากขึ้น อาจมีโอกาสได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรือได้เลื่อนตำแหน่ง อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน เนื่องจากดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนได้ง่ายควรใช้ความรอบคอบและตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนนำเสนอหรือตัดสินใจเรื่องสำคัญ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ หรือโบนัส จากการทำงานอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เนื่องจากดาวศุกร์จะกระตุ้นให้คุณอยากได้ของสวยงามหรือหรูหราควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและสร้างวินัยทางการเงินให้กับตัวเอง นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการลงทุนระยะยาว โดยเฉพาะการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความจำทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตามอาจมีความท้าทายในการจัดการเวลาและการรักษาสมดุลระหว่างการเรียนกับกิจกรรมอื่นๆ ควรวางแผนการเรียนและการทำงานอย่างเป็นระบบและอย่าลืมให้เวลากับการพักผ่อนด้วย ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดียอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามความหรูหราหรือศิลปะ ดาวศุกร์จะช่วยเสริมเสน่ห์และความน่าเชื่อถือให้กับคุณทำให้การเจรจาต่อรอง หรือการปิดการขายเป็นไปอย่างราบรื่นอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่องการจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่าย เนื่องจากอาจมีแนวโน้มที่จะสั่งซื้อสินค้ามากเกินความจำเป็น เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดี โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อพักผ่อน หรือท่องเที่ยวดาวศุกร์จะช่วยให้คุณได้สัมผัสกับความสวยงาม และความหรูหราในระหว่างการเดินทาง สำหรับการเดินทางเพื่อธุรกิจอาจมีโอกาสได้พบปะลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจที่สำคัญ ซึ่งอาจนำไปสู่ความร่วมมือที่ดีในอนาคตอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่องการจัดการเอกสารและการวางแผนการเดินทาง เนื่องจากดาวพุธอาจทำให้เกิดความสับสน หรือความล่าช้าได้ โดยสรุปเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภในหลายๆ ด้าน ทั้งการงานการเงิน และความสัมพันธ์แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย และการควบคุมอารมณ์การใช้สติ และความรอบคอบในการตัดสินใจจะช่วยให้คุณสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสดีๆที่เข้ามาได้อย่างเต็มที่ คำแนะนำเพิ่มเติม 1. ใช้เวลาในการดูแลสุขภาพและพักผ่อนให้เพียงพอ เนื่องจากคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นและทำงานหนักเกินไป 2. ฝึกการสื่อสารอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมาเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดในการทำงานและความสัมพันธ์ 3. ใช้ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถทางศิลปะของคุณให้เป็นประโยชน์ ทั้งในด้านการงานและชีวิตส่วนตัว 4. ระมัดระวังเรื่องการกินอาหารและการดื่มเครื่องดื่ม ที่มีแอลกอฮอล์เนื่องจากคุณอาจมีแนวโน้มที่จะบริโภคมากเกินไป 5. ใช้เวลาในการทบทวนเป้าหมายระยะยาว และวางแผนการเงินอย่างรอบคอบเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต โดยการใช้จุดแข็งของคุณและระมัดระวังในจุดที่อาจเป็นความท้าทาย คุณจะสามารถผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จในหลายๆ ด้าน เดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนของราศีส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ความสุขุม และความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นดาวศุกร์กำลังโคจรผ่านเรือนที่หนึ่งของลัคนาทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและสามารถแสดงตัวตนได้อย่างเต็มที่ ลัคนาราศีพฤษจะได้รับอิทธิพลจากดาวอังคาร ซึ่งโคจรผ่านเรือน ที่10ส่งผลดีต่อเรื่องการงานและความก้าวหน้าในอาชีพคุณอาจได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถหรือรับผิดชอบโครงการสำคัญแต่ต้องระวังความขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงาน ด้านสุขภาพดาวอาทิตย์กำลังโคจรผ่านเรือนที่สองของลัคนาทำให้คุณมีพลังงานที่ดีสามารถจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น แต่ควรระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารและคอ ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้วเดือนนี้ความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักกำลังโคจรผ่านเรือนที่หนึ่งของลัคนาทำให้คุณมีเสน่ห์ และความมั่นใจมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อบรรยากาศในความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึกอยากแสดงความรักและความห่วงใยต่อคู่ครองมากขึ้น และนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันอาจวางแผนไปเที่ยวพักผ่อน หรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบ อย่างไรก็ตามดาวอังคารในเรือนที่10อาจทำให้คุณมีภาระงานมากขึ้น ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อเวลาที่ให้กับคู่ครองควรพยายามสร้างสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวและสื่อสารกับคู่ครองอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ช่วงกลางเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งดวงดีมายังลัคนาของคุณทำให้บรรยากาศ ในความสัมพันธ์ดีขึ้น อาจเป็นโอกาสดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในชีวิตคู่เช่นการวางแผนมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกัน ดาวเสาร์ในเรือนที่ 9 อาจทำให้คุณและคู่ครองมีมุมมองที่แตกต่างกันในบางเรื่อง โดยเฉพาะเกี่ยวกับการศึกษาหรือการเดินทางควรใช้ความอดทน และพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายเพื่อหาทางออกที่ทั้งคู่ยอมรับได้ ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ ดาวศุกร์ในเรือนที่หนึ่งจะเพิ่มเสน่ห์ และความมั่นใจให้กับคุณทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่ายขึ้น คุณอาจได้พบเจอคนที่น่าสนใจผ่านกิจกรรมทางสังคม หรือการทำงาน โดยเฉพาะในช่วงที่ดาวอังคารอยู่ในเรือนที่ 10 คุณอาจได้พบคนที่มีความสนใจหรือเป้าหมาย ในชีวิตคล้ายคลึงกัน ดาวพฤหัสบดีในเรือนที่ 9 อาจนำพาโอกาสในการพบเจอคนต่างถิ่น หรือต่างวัฒนธรรม ซึ่งอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ ที่น่าสนใจและให้มุมมองใหม่ๆ ในชีวิตคุณอาจรู้สึกสนใจในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการท่องเที่ยว ซึ่งอาจเป็นโอกาสในการพบเจอคนพิเศษ อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ในเรือนที่ 9 อาจทำให้คุณรู้สึกลังเลหรือกลัวการผูกมัดในความสัมพันธ์ ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ช่วงปลายเดือนดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีของคุณทำให้คุณมีทักษะการสื่อสารที่ดีขึ้น นี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความรู้สึก หรือความสนใจต่อคนที่คุณชอบแต่ควรระมัดระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนำไปสู่การตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป โดยสรุปเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และมีเสน่ห์ดึงดูดใจคนรอบข้างทั้งคนมีคู่และโสดมีโอกาสที่ดีในการสร้างหรือกระชับความสัมพันธ์แต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการเงิน หรือการผูกมัดระยะยาวการใช้สติ และความอดทน จะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความท้าทายต่างๆและคว้าโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ